อัปเดตคอมโบ DranBuster สายใหม่ตีหนักกว่าเดิมชาร์จได้นิ่งกว่าเดิม เอาไว้สู้กับพวกหนัก ห้าสิบ กรัม สบายมาก ๆ เลย ใครที่เป็น main DranBuster ลองเอาคอมโบนี้ไปใช้ดูนะตีแรงสุด ๆ ไปเลย ว้าว
เอาละครับ ใครที่ยังเป็น main DranBuster อยู่เนี่ย ratchet เปลี่ยนมาใช้เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้แล้วนะ ส่วนตัวบิดก็ยังคงเป็นบิดแฟลตอยู่เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครเป็นสายชาร์จตีเนี่ยก็เอาเป็น roll rush จะดีสักกว่า จากที่ได้ลองนะครับ ratchet หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีความสูงไม่ค่อยต่างจาก หนึ่งหกศูนย์ มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสร้างความสมดุลได้มหาศาลดูจาก gameplay นะครับ
เลย
ดูสิครับ ปกติ DranBuster เนี่ยจะไม่สามารถไต่ลายได้สวยขนาดนี้เลยนะ แต่ว่าพอเปลี่ยน ratchet เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยสามารถไต่ลายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆส่วนเรื่องของพลังโจมตีนี่ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากการที่สู้กับม้าที่ใส่วิวเนี่ยเห็นไหมครับว่าตีแล้วกระเด็นออกซึ่งถ้าหากใครยังใช้เป็น
มาก ไปเลย
หนึ่งหกศูนย์ อยู่เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มแรงในการตีม้าสักหน่อยแต่ว่าถ้าใช้เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาการวิ่งมั่วของ DranBuster ที่เราเจอกันมาตลอดได้เนี่ยสมดุลสุดๆไปเลยตีเข้าเป้าตลอด
ก็คือต้องบอกว่าเจ้า DranBuster เนี่ยมันจะต่างจากสายแต่ก่อนที่เล่นๆกันนะ ที่จะเน้นงัดจากข้างล่างนะ แต่ตอนเนี้ยเราต้องปรับความสูงขึ้นเพราะว่าตัว Beyblade ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยมันก็มีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็สูงขึ้นด้วยเช่นกัน ฉะนั้นการที่เราเพิ่มความสูงเพื่อที่จะไปตีโดน blade เขาอ่ะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากกว่างัดจากข้างล่างก็ถ้าใครยังเป็น main เจ้า DranBuster ตัวนี้อยู่นะครับก็ลองเอาคอมโบนี้ไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนวิธีการ shoot เนี่ยก็แล้วแต่คนเลยว่าจะ shoot เป็นไปในรูปแบบไหน จะเป็นแบบชาร์จหรือว่าวิ่งเข้าไปตีก็ได้ บอกเลยว่าตีแรงระเบิดระเบ้อแน่นอน